สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ เรื่องสถานะเศรษฐกิจไทยเรามีข้อมูลหลายด้านเลย ทั้งรายงานสถิติ บทวิเคราะห์ แล้วก็นโยบายต่างๆ ค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมเศรษฐกิจไทยถึงเหมือนติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากับดักรายได้ปานกลางมานานมาก แล้วก็กำลังเจอปัญหาใหญ่อีกเรื่องคือ แก่ก่อนรวยครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น ถึงจุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็ทางเลือกทางแยกที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ เพื่อจะก้าวไปเป็นประเทศพัฒนาแล้วให้ได้นะคะ เริ่มกันที่ภาพรวมเศรษฐกิจก่อนเลยไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ได้ครับ ถ้าดูขนาดเศรษฐกิจหรือ GDP นะครับ ปี 2565 ไทยก็อยู่ที่ประมาณ 495.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าใหญ่เป็นอันดับ 2 ในอาเซียน รองจากอินโดนีเซีย
อันดับ2ก็ถือว่าไม่แย่นะคะ
ครับ แต่ประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องการเติบโต คือค่าเฉลี่ยทบต้นต่อปี หรือที่เรียกว่า CAGR นะครับ ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 56 ถึง 65 เนี่ย ไทยเราโตเฉลี่ยแค่1.8%เองครับ
โหแค่ 1.8%เหรอคะ เทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่ได้ยินว่าโตเยอะมาก หรืออินโดนีเซียล่ะคะ
ใช่ครับ เวียดนามนี่โตเฉลี่ย 7.5%เลยนะครับ อินโดนีเซียก็ 4.2%คือเห็นชัดเลยว่าเราโตช้ากว่าเขาแบบว่าค่อนข้างมาก
แล้วอย่างนี้รายได้ต่อหัวประชากรเป็นยังไงบ้างคะ
รายได้ต่อหัวปี 65 เราอยู่ที่ประมาณ 6,908.8 ดอลลาร์สหรัฐครับ เป็นอันดับ 4 ในอาเซียน แต่การเติบโตเฉลี่ย 10 ปีก็แค่ 1.5%อีกเหมือนกัน ต่ำกว่าเวียดนาม 6.5%อินโดนีเซีย 3.2%เยอะเลย
อืม
คือข้อมูลบางแหล่งเขาก็ชี้ว่าไทยเราติดอยู่ในกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางแบบนี้มานานกว่า 43 ปีแล้วนะครับ
โห 43 ปีนานมากจริง ๆ นะคะ นานจนน่ากังวลเลยค่ะ มันเหมือนปัญหามันฝังรากลึกมาก แล้วมีปัจจัยอื่นมาซ้ำเติมอีกไหมคะ นอกจากเรื่องการโตช้า
มีครับ ปัญหาใหญ่เลยคือเรื่องโครงสร้างประชากรครับ อัตราการเกิดเราตอนนี้ต่ำมาก แค่ 1.5%คือระดับใกล้เคียงกับประเทศพัฒนาแล้วอย่างสวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์เลยนะครับ
อ้าว ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ อัตราเกิดต่ำแบบประเทศพัฒนาแล้ว
แต่มันต่างกันตรงที่รายได้ต่อหัวเราต่ำกว่าเขาลิบลับเลยไงครับ สวิสรายได้ต่อหัวประมาณ 83,000 ดอลลาร์ แต่ไทยเราแค่ประมาณ 6,900 มันเลยเกิดภาวะที่เขาเรียกว่าแก่ก่อนรวยนะครับ
อ๋อ แก่ก่อนรวย เข้าใจแล้วค่ะ คือเรามีคนสูงวัยเยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งต้องการสวัสดิการการดูแล แต่ว่าคนวัยทำงานที่เป็นคนหาเงิน สร้างรายได้ จ่ายภาษี กลับกำลังจะน้อยลง
ถูกต้องครับ มีการคาดการณ์ด้วยว่าภายในปี 2573 เนี่ย ประชากรไทยน่าจะประมาณ 1 ใน 4 หรือ 25%เลยนะครับ ที่จะมีอายุเกิน 60 ปี
โห 1 ใน 4
ครับ แล้วทาง IMF เขาก็ประเมินว่าการที่คนวัยทำงานลดลงแบบนี้ อาจจะฉุดการเติบโต GDP ไทยไปเกือบ 1%ต่อปี ไปอีก 20 ปีข้างหน้าเลยนะครับ
กระทบเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ และยังไม่รวมภาระงบประมาณด้านสาธารณสุข ที่จะเพิ่มขึ้นมหาศาลอีก
ผลกระทบด้านประชากรนี่ก็น่าจะส่งผลต่อภาพรวมเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ทีนี้พอเรามาดูเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ย ถ้าอิงตามการจัดอันดับของ IMD ซึ่งเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับนะครับ ปี 2566 เนี่ย ไทยอยู่อันดับ 30 จาก 64 เขตเศรษฐกิจ ก็ดีขึ้นมา 3 อันดับจากปีก่อนหน้า
อันดับ 30 ดีขึ้น แต่ก็ยังกลางๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถือว่ากลางๆ มีด้านที่เราทำได้ดีขึ้นชัดเจนนะครับ เช่น สมรรถนะทางเศรษฐกิจ อันนี้ดีขึ้นเยอะมาอยู่อันดับ 16 แล้วก็ประสิทธิภาพภาครัฐ อันดับ 24 กับภาคธุรกิจอันดับ 23 ก็ขยับขึ้นมาดีขึ้นเหมือนกัน
แล้วด้านไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนหรือที่ยังน่ากังวลอยู่บ้างคะ
จุดอ่อนเรื้อรังเลยก็คือด้านโครงสร้างพื้นฐานครับ ภาพรวมอยู่ที่อันดับ 43 แต่ที่น่าห่วงมากๆ คือโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษาอันดับ 54 เลยครับ แล้วก็ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอันดับ 53 ซึ่งอันดับพวกนี้อยู่ในระดับต่ำแบบนี้มาหลายปีแล้วครับ
การศึกษาอันดับ 54 นี่น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ เพราะมันน่าจะกระทบไปถึงเรื่องทรัพยากรมนุษย์โดยรวมด้วยใช่ไหมคะ
หาเรื่องคุณภาพการศึกษา การลงทุนพัฒนามนุษย์ที่เรา ยังทำได้ไม่ดีพอ
อันดับการศึกษาต่ำทรัพยากรมนุษย์ไม่ขยับมันอาจจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติด้วยไหมคะ ที่เขาอาจจะมองหาแรงงานมีทักษะ
เป็นไปได้มากครับ เพราะข้อมูลการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ปี 65 ก็ดูไม่ค่อยดีนักนะครับ คือลดลงแล้วก็น้อยกว่าเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ในอาเซียนด้วย เราอยู่อันดับ 5 ในอาเซียนเรื่อง FDI
แล้วด้านอื่น ๆ อย่างดิจิทัลหรือการค้าล่ะคะ
ดิจิทัลเอง IMD ปี 65 อันดับเราก็ลดลงไป 2 อันดับ อยู่ที่ 40 ครับ อ่อนด้านความรู้ knowledge 45 แล้วก็ความพร้อมในอนาคต future readiness 49 โดยเฉพาะการฝึกอบรมและการศึกษา 57 ส่วนการค้าปี 65 อันดับผู้ส่งออกโลก เราก็ลดลงไปอยู่อันดับ 28 ครับ
ฟังดูแล้วปัญหาเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าปัญหาเชิงโครงสร้างที่ทางธปทหรือแบงก์ชาติเคยพูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ปัญหาเชิงโครงสร้างก็คือปัญหาที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรที่มัน ขาดประสิทธิภาพมาเป็นเวลานานๆ อาจจะเพราะโครงสร้างพื้นฐานไม่พอ การพัฒนาคุณภาพคนหรือแรงงานไม่ทัน แล้วก็กฎระเบียบกติกาต่างๆ ที่อาจจะไม่เอื้อเท่าที่ควร
อาการที่เห็นในบ้านเราก็ชัดเจน อย่างที่บอกว่าส่งออกฟื้นตัวช้ากว่าที่อื่น สัดส่วนการลงทุนต่อ GDP ก็ต่ำ คะแนนพีซ่าของเด็กไทยก็น่ากังวลหนี้ครัวเรือนก็สูงมาก
ครับ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเนี่ยถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญจริง ๆ ทั้งเรื่องคุณภาพครู หลักสูตรที่ไม่ค่อยเน้นการคิดวิเคราะห์ หรือโอกาสในการพัฒนาครูในโรงเรียนเล็ก ๆ ที่อาจจะยังมีน้อย
พอเห็นภาพปัญหาชัดขนาดนี้แล้ว คำถามคือ แล้วเรามีแผนรับมือหรือทางออกยังไงบ้างคะ มีการวางยุทธศาสตร์อะไรไว้บ้าง
ก็มียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับ ที่เขาก็วางเป้าหมายไว้ 5 ด้านหลักๆ คือ เกษตรมูลค่าสูง อุตสาหกรรมกับบริการแห่งอนาคต ท่องเที่ยวให้หลากหลายขึ้น โครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมไทยกับโลก แล้วก็การพัฒนาผู้ประกอบการยุคใหม่
แล้วก็มีกลไกที่พูดถึงกันบ่อยๆ อย่าง EEC เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก แล้วก็ BCG โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนสีเขียวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อันนั้นก็เป็นกลไกขับเคลื่อนหลักที่เน้นอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-curve ใหม่ๆ แล้วก็มีทาง BOI หรือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ที่ก็พยายามให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ทั้งภาษีและที่ไม่ใช่ภาษี เพื่อดึงดูดการลงทุนโดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีสูง R&D นวัตกรรมอย่างพวก Biotech Nanotech วัสดุขั้นสูงหรือดิจิทัลนะครับ
ยุทธศาสตร์ต่างๆ ก็ดูมีความตั้งใจดีนะคะ แต่พอมองเทียบกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราคุยกัน โดยเฉพาะด้านการศึกษา หรือโครงสร้างพื้นฐานที่อันดับเรายังไม่ดีนัก มันมีความท้าทายยังไงบ้างคะ ในการจะผลักดันแผนเหล่านี้ให้เกิดผลได้จริง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือมันมีความท้าทายแน่นอน ทางสนค หรือ TPSO เขาก็มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่พยายามจะแก้โจทย์นี้นะครับ เช่น ต้องเร่งพัฒนาคนทั้ง upskill reskill ทำหลักสูตรร่วมกับเอกชนมากขึ้น พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นอย่างด้านวิทยาศาสตร์ ดิจิทัล สาธารณสุข
ก็คือต้องแก้ที่รากฐานด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ส่งเสริมภาคการผลิต ให้ใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม AI หุ่นยนต์มากขึ้น ปรับปรุงกฎระเบียบที่ไม่จำเป็น ขยายตลาดการค้าใหม่ๆ ผ่าน FTA แล้วก็พยายามดึงดูด FDI ด้วยปัจจัยอื่นด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอย่างเดียว
มีมุมมองจากแหล่งอื่นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไหมคะ
มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจจากกระทู้ในพันทิปที่มีการวิเคราะห์ไว้นะครับ คือเขาตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าหากย้อนกลับไปตอนปี 2044 หากมีการตัดสินใจทางการเงินที่แตกต่างออกไป โดยยึดตามแนวทางรัฐธรรมนูญปี 40 และแผนพัฒนาฉบับที่ 8 ในตอนนั้น บางทีประเทศไทยอาจจะกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วไปแล้วในปี 2020 ผ่านการปฏิรูปสาธารณสุข การศึกษา โครงสร้างพื้นฐานที่จริง ๆ มีการวางแผนไว้แล้ว
อ๋อ เป็นมุมมองเชิงวิเคราะห์สมมุติฐานนะคะ
ครับ ต้องย้ำว่าอันนี้เป็นเพียงมุมมองและการวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลนั้นนะครับ เรานำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้เห็นภาพที่หลากหลายขึ้นเท่านั้นเองครับ ไม่ได้เป็นการชี้ถูกผิดอะไร
เข้าใจค่ะ ก็สรุปได้ว่าประเทศไทยเราตอนนี้อยู่ในจุดที่น่าสนใจมากๆ คือมีศักยภาพแหละ แต่ก็กำลังเผชิญกับความท้าทายเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนมากๆ ทั้งกับดักรายได้ปานกลาง ทั้งปัญหาแก่ก่อนรวย การพัฒนาขีดความสามารถ โดยเฉพาะเรื่องคนเรื่องนวัตกรรม ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่มากๆของเรา
ใช่เลยครับ การจะหลุดพ้นจากกับดักนี้ไปได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงที่ทั้งจริงจังและต่อเนื่องมากๆครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะชวนผู้ฟังทุกท่านคิดตามไปพร้อมกันนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งปัญหาที่มันดูฝังรากลึก แล้วก็ยุทธศาสตร์ต่างๆ ที่วางไว้ไม่ว่าจะเป็น BCG EEC หรือการส่งเสริมจาก BOI ถ้าให้เลือกการเปลี่ยนแปลงแค่อย่างเดียวที่คิดว่าจะมีพลังขับเคลื่อนมากที่สุด ที่จะพาประเทศไทยหลุดพ้นจากกับดักเหล่านี้ แล้วก็ก้าวไปสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย การเปลี่ยนแปลงนั้นควรจะเกิดขึ้นในมิติไหนมากที่สุดคะ จะเป็นการศึกษา การแก้กฎระเบียบ หรือว่าเป็นการมุ่งเน้นเรื่องนวัตกรรมอย่างจริงจัง ลองนำไปขบคิดกันดูต่อนะคะ